เนี่ยกระตุก
กระตุกไหมพี่เมย์ พี่เมย์พี่เมย์อย่ายืนนิ่งสิพี่เมย์พี่เมย์ขยับก่อนพี่เมย์อย่าเพิ่งทิ้งน้องไป
เรียบแล้วเรียบแล้ว เออ
ไม่นะพี่เมย์พี่เมย์ทิ้งน้องอ่ะ
เออ
ตัวอะไรนี่
เออกด skill check ไม่ได้ ก็ เออ พี่เรียกผีให้แล้วนะไม่ต้องกลัว
เยี่ยมฮะแต่เสียงไมค์พี่เมย์กลับมาช็อตอีกแล้ว
เอ่ม หนูต้องเลือกสักทางนะลูกระหว่างเกมไม่ค้างกับไมค์กับไมค์กับไมค์ช็อต
เดี๋ยวมันไม่ควรเกี่ยวกันไหมพี่เมย์ระหว่างเกมค้างกับไมค์ช็อตเนี่ย
อาจจะเป็นที่เน็ตก็ได
โอเคไม่มีโทเทมเครื่อง
้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้แต่เขาเจ็บไปทีนึงแล้วนะ
ทำไมเขาเจ็บ
เสียงเพลงมาจากไหน
เอ๊ะ
โอ้ยยูเซเพลงใหม่
เอ๊ะ ขยับแล้ว
เปิด stream ยูเซค้างไว้ ตกใจเลย
ไอ้เหี้ยลิ้น
อยู่ดีๆเพลงก็มัน
ลิ้นลิ้น
สู้ๆนะฮะ
ลิ้น
เฮ้ยยังไม่มีใครเอาเพื่อนลงอีกเหรอโอ๊ย
เหี้ยลิ้น
หลังแหกไหมล่ะ
มีเอาลงแล้วลงแล้วเครื่องลงแล้ว
เครื่องข้างมาเล็ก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 จะ50แล้วจะ50 แล้วมัน 50แล้ว
โอเคโอเคโอเค มันเอามันเฟิร์สไปอะ
ว้ายโดนหลอก
ไหนวะข้างบ้านเล็กไหนวะลูก
โอ้ยเดินติดซะ ติดเสาเลยละติทิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูวิ่งตามหลังพี่
ไม่โดน
มันเล็กไหนอ๋อเจอแล้ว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  กำลังปั่นกำลังปั่นกำลังปั่น เฮ้ยเฮ้ยเกมลื่นแล้วเกมลื่นแล้วจะร้องไห้
ย่า โดนหลอก <laughs> ไปละเจอกัน เย้ในที่สุดพี่เมย์ก็เกมลื่นแถมหายเสียงช็อตด้วย
I'm so impressed มากค่ะมาคืนนี้ยาวๆ โอ้โหปั่นเครื่องเสร็จด้วยโหกูภูมิใจว่าตอนนี้กูปั่นเครื่อง
<laughs> สงสารนกยูงอะนกยูงต้องมาแล้ว บอกเลยเล่นกับพี่เมย์คอนเทนต์ตลอด
<laughs> อย่า stream นะ <laughs> ไม่รู้พี่หลุดอะไรไปบ้าง
ไม่ยังตั้งค่า stream ไม่พร้อมฮะ
อ้าวแสดงว่าวันอื่นถ้าพร้อมก็คือจัดเลยใช่ไหม
ใช่แต่ช่วงนี้อยู่ระหว่างขี้เกียจอยู่ด้วย
เอ้ย พี่กลัวโดนดึงหลังอ่ะ
เอ้ยเขาไม่มีเสียงฟืดหรอถ้าเขาได้ยินเสียงฟืดเขาก็ปล่อยมือก็ได้นะ
ไม่ไม่
ฟืดเงียบเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่แบบตอนที่ฟื้นไล่ตามน้องฟิวอ่ะมันเงียบมากเลยนะ
เนี่ย ลินสายฟืดเงียบอ่ะแต่โดนหลอกเส้นโดนหลอกไฟง่ายเลยแถมหูไม่นรกด้วยลินคนเล่นลินหูไม่นรกไม่ได้นะคะ
เออ
ปกติเจอคนเล่นลินนะหูนรกทุกคน
ใช่ถ้ายิ่งเจ็บนี่คือแบบเตรียมตัวตาย
ใช่แล้วคือแบบบางคนก็ไม่ได้ใส่ perk เสียงแหบดังมานะก็คือแบบอ่ะ อ้าวเวรแล้วเดินมาเจอพี่
ชิบหาย หนู พี่ควรทำ หนู พี่ควรทำไง
เขาไม่เล่นกับน้องอะพี่เมย์
หนู เอาเพ เขาหนีพี
เขาไม่เล่นกับน้องอะพี่เมย์กลับไปปั่นเครื่องเก่าก็ได้
่ เขาต้องการแพ้ เขาต้องการพลีแล้วเขาก็เอาพลี ชอบพลีด้วย
ไม่เป็นไรพี่เมย์เอาไปเลยเอ้ยแล้วเพื่อนทำเครื่องระเบิดทำไมเรา
เขาฟื้นหาพลีเอ้ยเขาไม่ฟื้นแล้วเขาไม่เอาพลีแล้วโอ้โห โดนไปดิครับ
อ่ะโอเค สวย เขาไม่เห็นแหละ
เขาไม่เอาพี่ว่ะ
อ่ะปั่นต่อสิ
พี่
<laughs> ปั่นต่อสิเขาไม่เห็นเราแหละอ่ะ
<laughs>
เขาว่าเขาเห็นแล้วล่ะ อ่ะไม่ตามแฮะ
พี่เขาเปิดกล่องอะไรแล้วกัน
ไม่ ตามหน่อยเหงา แต่ถ้าเก่งก็ไม่ต้องตามนะ
อะไร
อันนั้นกลัว
<laughs> พี่ว่า no one แน่เลยว่ะ No one can hide for my sight
ก็ปกติของผีแรงแรกๆป่ะโนวันเปิร์กสามัญประจำบ้าน
เออ
เอาจริงๆแรงสูงก็ยังใส่อยู่นะ เครื่องอยู่ไหนอ่ะอย่าบอกนะว่าอยู่กลางปั่นอย่างยาก
เออบ้านเล็ก
โอเคเดี๋ยวไป
บ้านเล็ก โอ้โหล้มใกล้ๆด้วย ไม่อุ้มอ่ะ
มันไม่ใกล้นะ
อุ้ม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  อยู่ตรงหน้าพี่อะพี่หน้าหินเลยอะ
อ๋อเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ ทุกคนทักอะไรกันมาตอนนี้นักหนา
เตรียมวิ่งนะ เตรียมวิ่ง เตรียมวิ่ง
หลังแหกชั่วไม่นะ
เดี๋ยวพี่ไปอุ้มให้พี่ไปอุ้มให้พี่ไปอุ้มให้
เขาไม่เอาน้องอะพี่
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว พี่กำลังโดนดึงหลังใน5 4 3 2แล้วก็1พี่ไปแล้ว
เอื้อไม่โดนดึงฮะแต่หลังแหกแทน
ใช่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 มันเอาพี่มันต้องการพี่มันเฮ้ยมันไม่ต้องการพี่แล้ว <laughs> มันไม่เอาพี่แล้วว่ะ
เฮ้ยเครื่องเสร็จว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหาที่นั่งคิวแป๊บ
เฮ้ยเครื่อง โอ้ใช่พี่ขอโทษ
ทางไหน แล้วทำไมต้องวิ่งเจอผีไม่เข้าใจ อ่ะเปิดประตูนะฮะเราจะนั่งฮิวทุกคนใครอยากลองโนวันเชิญฮะ
คือฮิวเสร็จปุ๊บโนวันจ้า
ไอ้งั้นฮิวไม่เต็มดีกว่าฮิวไว้เกือบเสร็จดีกว่า
กูฮิวทำไม
เพื่อโนวัน
<laughs> กูฮิวทำไม อยู่ไหนแล้ววะ
โอ้ยอยากได้ตุ๊กตา figure ห้อยเอวอีกตัวหนึ่งอ่ะขอเป็นใครก็ได้แต่ถ้าให้ดี อยากได้เป็น ยูอิ
เฮ้ยพี่โดนว่ะ อุ้ยเฮียพี่ไม่โดนว่ะ
เอ้าสรุปโดนหรือไม่โดนคะโดนหรือยังโดนหรือยัง
เพื่อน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 โดนไล่เพื่อนที่เจ็บอยู่อะ
ชักแปลกๆ
อยู่อีกฝั่งนึงเลยอะไปเปิดประตูแถวแถวนู้นได้อะ
แถวนู้นคือทางไหนอะพี่เมย์ทิศทางไม่ได้อยู่ในประโยคเลยพี่เมย์ <laughs>
<laughs> เออ
เพื่อนเปิดแล้ว กำลังเปิดอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่เปิดนั่นไงพี่เมย์มาแล้ว
โอเค ประตูนู้นคือประตูเดียวกันเราใจตรงกันเข้าใจไหม เข้าใจไหม
เอื้อโอเค
เร็วเร็ว
บังหลังบังหลังน้องบังหลังน้อง
เร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว
บังหลังน้องเดี๋ยวน้องทนดึง
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไป
เร็วเร็ว
ก่อนออก ไปเราจะไปออกไปแบบสุขภาพดี
เออ
โอ้ยสงสารผี